สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยวันชาตินะคะ หน่วยวันชาติจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ
ของทุกปีเป็นวันชาติ วันชาติเป็นวันเฉลิมฉลองของไทย อันเป็นวันที่คณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จ แต่ถึงแม้ว่ามรดกของคณะราษฎรจะหายไปแล้ว แต่ที่ยังคงอยู่และเป็นรูปธรรมนั่นก็คือ เพลงชาติไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ต่อมาได้ประกาศยกเลิกวันชาติ จากวันที่ 24 มิถุนายน เป็นวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ให้ถือเอาว่าวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันชาติ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เป็นไปตามขนบประเพณีของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ซึ่งตรงกับวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะเด็กๆ และในวันนี้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ยังเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะคะเด็กๆ
พระองค์ทรงเสียสละส่วนพระองค์ให้ประชาชนมีความสุข เพื่อเป็นการรำลึกถึงท่านและพ่อของเรา จึงกำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพ่อแห่งชาติและวันชาติไทย วันนี้จึงเป็นวันที่คุณครูอยากให้เด็กๆแสดงถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ โดยการ 1. เลี้ยงดูท่านในยามแก่เฒ่า 2. ดูแลท่านในยามเจ็บป่วย และ 3. แบ่งเบาภาระหน้าที่ของท่านโดยการช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น กวาดบ้าน ล้างจาน และทำให้ท่านสบายใจด้วยการตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของพ่อแม่ค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ ความกตัญญูและการเป็นเด็กดีทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และเด็กๆอย่าลืมทำความดีต่อชุมชนของเด็กๆด้วยนะคะ โดยการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้สะอาดและน่าอยู่ ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด ไม่ทำลายสิ่งของสาธารณะ เด็กๆเห็นไหมคะ ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยวันชาติ เด็กๆก็ได้ความรู้และสาระมากมายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบความรู้ที่คุณครูมอบหมายให้นะคะสำหรับวันนี้หน่วยวันชาติก็จบไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ